มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
เออหำว่า
สวัสดีครับ
มันได้เดินสนองหนีถึงบ้าน
วันนี้มีมีดหมอหลวงพ่อเดิม มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ
ของขวัญอยู่วะ เออ
มีดหมอขนาดด้ามรวมฝักอยู่ที่แปดนิ้ว
อืมเพิ่นว่าไอ้ หมองหมู่เพิ่นคนหนึ่งเป็นเมืองลาว
ใบอยู่ที่
มันมักว่าดีว่าซั่นเนาะ
สี่จุดห้า นิ้วนะครับ
มันเรียกว่าไอ้ เรียกอิหยังนะเรียกพี่เขยพี่เขยเรียกหำนะ โอ้ยอย่ามาเรียกกูให้ไอ้ชาได้ยินนะมันเตะเอานั่นเนาะกูตายก่อนแล้วนั่นเนาะ ให้พี่สาวมาลากกับเขาเลยผมจะพาหนีว่าซั่น มึงอย่ามาพี่เขยเด้อ เออ
นี่นะครับ
มันเลยเดินไปหาหมอเศร้านะไอ้ชา มึงจะพูดอะไรคนเดียวเล่าเนาะไม่ได้พูดคนเดียวท่องนะโมเนาะ
อายุเก่าแก่นะครับ
จุดบุหรี่ให้ผมตัวหนึ่งวิธีการจุดใส่ปากมันตัวหนึ่งเอาไฟแช็ก
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยปี เป็นลายใบโพธิ์ยกต้นนะครับโพโบราณ
ผิงใส่กอไฟบึ้มเลยว่าซั่นเนาะ หอมว่า โอ้หมากันนี้ว่าซั่นเนาะ มันเป็นแนวเราไปอยู่ไสมาซั่น
ขนาดกระทัดรัด น่าพกพา
เออ
สวยงามนะครับ
รูปร่างคืออีใหญ่แล้วเฒ่ามามันเนาะ แขวก็บ่มี
ใบมีดสวยมาก
เออเจอแต่อีหยังอีจ้อยก็ได้
ไซส์กำลังพกพา
ไอ้
ฝักไม้ด้ามไม
หำก็เว้าผัวแรกก็ห้นีเกินอากาศมาจากใต้ว่าซั่นิเนาะ
เก่าๆเด มๆ
มาผัวสอง อีวะ เออ มาบักอันนี้แฮงจังมันว่าซั่นเนาะ เออ ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันว่าซั่น โอ้ผมก็ จักเฮ็ดจั่งใดมัน
อักขระลวดลายลงได้ชัดมากนะครับ
ย้อนมันบ่ฟังความมัน
มีดอายุเกือบร้อยปี
โอ้ สิหูสิบ้าบ่เนาะ
อยู่ในสภาพนี้สวยจริงๆ
มันรู้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันเกิดมาจากชาติใดมันก็ยังไปเอาเนาะ
สนิมก็ไม่กินเลย
เห็นบ่ เออไก่เขามาเป็นแสนว่าซั่นดอกมีตอมอยู่บ่ได้เขามาจักโตได้ไก่นี่วะ
นี่นะครับ
ไก่หลายอีหลีบัดนี้ หือ เออจังว่าอยู่
ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ
ใจบ่เอา
เดิมๆเก่าๆ
อืม
เข้มขลังสวยงาม
เกิดเอาสวนลำบากมาตาย
หากท่านใดสนใจ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ดสอง
โอ้ยจอยเนาะบ่มีเงินซื้อกับข้าวให้แม่จ้อย
หนึ่งศูนย์เก้าห้าเก้านะครับ โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีให้บริการนะครับ
ไปจ้างมัน
พร้อมตอบทุกรายละเอียดและคำถามทุกคำถามนะครับ
สามพันบาท จ้างเขาเปลี่ยน ถ้าหมอแพงก็เสีย
สวยครับสวยเล่มนี้
สายลงขาว
เล่มเล็กกำลังพกพาผู้หญิงก็พกได้นะครับ
แปดร้อยแล้วรวมแล้ว
แค่แปดนิ้วเอง เฉพาะใบอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว สวยครับ สนิมไม่กินเลย
ได้ออกเลยใส่ ไปจักหลอด
หลวงพ่อปลุกเสกเองกับมือทุกเล่มนะครับ ที่ผมได้มามีที่มาที่ไปทุกเล่มนะครับ เล่มนี้ก็มาจากบ้านหนองโพ ใกล้ๆวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดชาวบ้าน สภาพสวย เจ้าของเก่าเก็บไว้ได้ดี
เป่า
ท่านใดสนใจ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สาม สี่ แปด
บัว ยังว่ามันยังบ่ถึงขั้นไอ้ล็อกโตไป
ครับ
เออ
สำหรับวันนี้
ถึงขั้นล็อกโตมันยังแดง
ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์
แดง
กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ
เออ
จะได้นำคลิปใหม่ๆมีดใหม่ๆ
คือเอาร่องขันไปกับยาแบบ
มาลงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ถึงยาก็เอาอีก
สำหรับวันนี้
ถึงไปนะไปนะ
สวัสดีครับ
ยาบอกแม่บอกว่าพอมันดึงดึงที่มาท่องนะโมท่องอะไรให้มันรำจีนมวยจีนอะไรว่าแม่มันได้แต่พูดไม่รู้เรื่อง บอกไปบอกหมออย่างงู้นอย่างนี้บอกใครจะไปรำมันมาถึง ก็มึงแล้วแต่หน่อยจะเที่ยงวะ
สวยงามนะครับ
ออกไปไม่คืน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ของวะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
มันว่า ไปใต้ร่นน้ำมันไผ่ลงมาเลย ไปใต้กันเลย
สวัสดีครับ
เออมันแบบนี้ ตั้งว่า